ตรวจเช็ค instagram ของแฟน บอกรักใครในเม้นต์หรือเปล่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทุกๆท่าน เช็ค instagram ของแฟนตนเอง ว่าเอ๊ะ หนึ่งสองวันมาเนี่ย เขาไปคอมเมนต์บอกรักใครในโพสต์หรือเปล่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปเช็คกันค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ ไอ จี จากนั้นไปที่มุมด้านล่างขวามือค่ะทุกคนตัวนี้นะ กดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นไปที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือ กดไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นกดออกจากระบบ และกดไปที่ออกจากระบบ รอสักครู่นะคะทุกคนมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะ อันนี้คือเรามีอยู่แค่บัญชีเดียวก็คือเป็นบัญชีของเรา ทีนี้วิธีการเพิ่มบัญชีของแฟนค่ะทุกคน ให้เราเนี่ยกดไปที่ Facebook ค่ะทุกคนเข้าไปที่ Facebook สลับเฟซไปเป็นเฟซของแฟน ไปที่ Facebook ของแฟนนะคะ กดเข้าสู่ระบบในชื่อจุดๆๆหลังจากที่เราออกจากระบบใน Instagram แล้ว ให้เรามาเข้าที่ Facebook และมาเข้าสู่ระบบเฟซเป็นเฟซของแฟน จากนั้นพอเข้าสู่ระบบในเฟซแฟนเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่ Instagram ของเราเหมือนเดิมค่ะ กดสลับบัญชี เลือกไปที่สลับบัญชี เลือกดำเนินการต่อในชื่อจุดจุดจุด เลือกดำเนินการต่อในชื่อจุดจุดจุด เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเราก็จะเข้ามาสู่ Instagram ของแฟนแล้วนะคะ ส่วนใครที่ขึ้นหน้าแบบนี้เนี่ยก็ต้องไปกดยอมรับใน Instagram ของแฟน ก็คือต้องเอามือถือแฟนมากดยืนยันการเข้าสู่ระบบนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเคค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้นะคะน้ำก็ได้เข้ามาสู่ระบบ Instagram ของแฟนเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้สำหรับใครนะคะที่อนุมัติคำขอแล้วไม่ได้เนาะ สำหรับใครที่อนุมัติคำขอแล้วไม่ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนวิธีอนุมัติคำขอเข้าระบบ Instagram ได้ อย่างเช่นเป็นการอนุมัติคำขอแบบส่งรหัส เอส เอ็ม เอส มาที่โทรศัพท์มือถือของแฟน แล้วเราเนี่ยก็มาเปิดดูว่ารหัสตัวนั้นเป็นรหัสอะไร จากนั้นเราก็มาพิมพ์ใส่ในหน้ายืนยันของโทรศัพท์มือถือเรานะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบ Instagram ของแฟนได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านผู้ชมกดมาที่ตัวนี้นะ ให้อยู่หน้าตาแบบน้ำ หลังจากนั้นพออยู่หน้าตาแบบนี้แล้วให้เราเลือกไปที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือค่ะ กดแตะเข้าไปนะคะ ทีนี้ให้เรากดคลิกไปที่กิจกรรมของคุณ กิจกรรมของคุณ ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่จะมาตรวจเช็คแล้วนะทุกคน ทีนี้ให้เราไปที่การโต้ตอบ ไปที่การโต้ตอบ กดคลิกเข้าไป กดไปที่ความคิดเห็น มาดูซิว่าแฟนไปแสดงความคิดเห็นโพสต์ไหนบ้าง อ่า เรามาเลื่อนดูกันค่ะทุกคน มีโพสต์ไหนไหม เอาละโพสต์นี้คือโพสต์อะไร ไปดูไปดูไปดู โอเค นี่นะคะทุกคน เราก็เลื่อนดูได้เลย ถ้าอยากดูอย่างอื่นก็กดออก แล้วก็ไปที่การกดถูกใจ การกดถูกใจเราก็สามารถเช็คได้ แฟนกดถูกใจโพสต์อะไรบ้าง เช็คได้ และเราสามารถเรียงลำดับได้ อย่างเช่นใหม่สุดไปเก่าสุด เก่าสุดไปใหม่สุด แบบนี้ นี่นะคะคือโพสต์แรกที่แฟนเรากดถูกใจนะ ก็คือโพสต์ตัวนี้ มาดูซิ กดถูกใจโพสต์อะไรบ้าง แล้วก็เลื่อนดูนะคะทุกคน เพียงเท่านี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่า แฟนแอบไปแสดงความคิดเห็น บอกรักใครในโพสต์คนอื่นหรือเปล่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ